คำพูดต้องห้ามในสนามบิน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สอง นาทีมีสาระกับสถาบันติวกฎหมายโอห์มลอว์ครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทราบเกี่ยวกับคำพูดที่ต้องห้ามที่ใช้ในสนามบินหรือในเครื่องบินครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างแบบนี้ครับว่ามีบุคคลคนหนึ่งเนี่ยต้องการไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่ ก็จะต้องนั่งเครื่องบินครับ ทีนี้ต่อมาปรากฏว่าเขาคิดอยู่ในใจแล้วครับว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยหรือคนที่อยู่ในสนามบินนะครับตกใจกลัวครับเขาก็เลยพูดคำพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยมีระเบิดเฮ้ยมีปืนเฮ้ยมีโจรจะก่อการร้ายมันส่งผลให้คนที่อยู่ในสนามบินครับเกิดความตกใจกลัวทั้งๆที่เขารู้อยู่แล้วว่ามันไม่เป็นความจริงคำถามก็คือว่าเขาจะมีความผิดหรือไม่ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดบางประการต่อการเดินอากาศปี สองห้าห้าแปด ครับเขากำหนดไว้ว่าผู้ใดเนี่ยแจ้งข้อความซึ่งเป็นความเท็จก่อให้ผู้อื่นตกใจกลัวครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีและปรับไม่เกิน สองแสน บาทเพราะฉะนั้นผมขอฝากเตือนทุกท่านไว้นิดหนึ่งนะครับว่าถ้าเราไปสนามบินแล้วเรารู้อยู่แล้วครับว่ามันไม่เป็นความจริงแต่เราไปบอกว่ามีปืนมีระเบิดทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวแบบนี้ครับเราก็จะต้องถูกระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทได้นั่นเองสำหรับรายการสองนาทีมีสาระในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสถาบันติวกฎหมายโอห์มลอว์ของเราด้วยนะครับ